อ่ะขอเชิญอาจารย์เบียร์ค่ะ
<laughs> ดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็พูดดี
อ่า
แต่ในมุมมอง ในมุมมองอาจารย์อ่ะ <coughs> การมีความเห็นผิดในโลกมันคู่กันไปอยู่แล้วความเห็นถูกกับความเห็นผิดมันไปคู่กัน แต่ในฐานะของคนที่มีความเห็นถูกต้องต้องช่วยกันในการขวนขวายแนะนำบอกกล่าวในความเห็นที่ถูกต้อง เพราะไม่งั้นเนี่ย มันมีสองฝ่ายไงคนทำความเห็นถูกต้องก็ทำหน้าที่คนทำเห็นความเห็นถูกไม่ถูกต้องเขาก็ทำหน้าที่เพราะว่าเขามีความเห็นของเขาอย่างนั้นเราก็มีความเห็นของเราอย่างนี้แต่ทีนี้คนที่มีความเห็นถูกต้องรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเรียกว่าถูกต้องรู้อยู่แล้วว่านั่นเรียกว่าผิดไม่ถูกต้องไม่มีเหตุมีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปแต่กลับไม่ขวนขวายในการ ออกมาบอกช่วยกันในการแก้ไขความเห็นผิดอย่างในกรณีที่หมอปลาจั่วหัวขึ้นมาเรื่อง ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมการพยากรณ์อะไรก็แล้วแต่จะเรื่องแผ่นดินไหวอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการพยากรณ์ มันนำไปสู่คือควรทำหรือไม่ควรทำเป็นเรื่องของเขาทุกคนไม่มีสิทธิ์ไปแบบว่าห้ามทำห้ามพยากรณ์ไม่มีเพราะอะไรมันเป็นสิทธิ์ของเขาโดยเสรีภาพแต่ตัวคนที่มีความเห็นอีกหนึ่งความเห็นก็มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงความเห็นที่ถูกต้องกว่ายิ่งกว่าให้คนมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะเหมือนที่ครูง้อบอกว่าทุกคนต้องเตรียมตัวตุยทุกคนต้องมีสติสัมปชัญญะในการรอคอยการตุยทุกคนต้องมีสติสัมปชัญญะในการพิจารณาว่าเฮ้ยยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เดินสู่ความตายอย่างวันเนี้ยอาจารย์รับทราบข่าวว่าลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ย เออเคยป่วยเป็นมะเร็ง แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็เสียชีวิตไปแล้วแล้วอาจารย์ก็เป็นเจ้าภาพงานศพเขาแล้วก็สอนเขาธรรมะแล้วเขาก็เตรียมตัวตุยตัวเองดีดีมากแล้วก่อนตุยเนี่ยเขาไม่รู้สึกเสียใจ เขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วเขาก็จากไปอย่างสงบสงบจริงๆคือสงบไปเลยด้วยอานาปานสติในการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่เป็นอารมณ์แล้วเสร็จแล้วภรรยาที่ดูแลอยู่ข้างเขาเนี่ยจากเดิมแอนตี้อาจารย์นะไม่ชอบเลยแต่วันนั้นเขาได้ฟังธรรมะที่สอนใกล้ตายเขาบอกว่าโอ้โหเขาไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วเขารู้สึกถึงกระแสกระแสของการที่เขาจะต้องเตรียมตัวรอคอยการการตุยจนวันนี้วันนี้เลยเพิ่งได้ยินว่าตัวเขาเองก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายในวันนี้ผลเพิ่งออก แล้วเขาก็ร้องไห้แหละมันแบบมันมันมันจู่โจมเขาเข้ากระทันหันอะ ไว้วันนี้อาจารย์ก็เลยยกตัวอย่างวันนี้ไปบรรยายมาก็เลยยกตัวอย่างขึ้นมาอันหนึ่งว่า อาจจะถามว่าคนป่วยเป็นมะเร็งใกล้ตาย แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยระหว่างตายเพราะอุบัติเหตุหรือตายเพราะมะเร็งอะไรจะเกิดขึ้นก่อนอันนี้จังไม่เที่ยงมันอาจจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแต่มันอาจจะไม่ได้ตุยเพราะมะเร็งระยะสุดท้ายก็ได้แต่มันอาจจะตุยเพราะอุบัติเหตุที่มาปาดหน้ามันก่อนมะเร็งก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียใจเพราะว่าเราจะตัวตายเพราะมะเร็งแต่สุดท้ายแล้วทุกคนเดินสู่ความตายแต่วันไหนเท่านั้นเองไม่มีใครรู้แต่แน่ไหมแน่ตายแน่แต่ไอ้ที่ไม่แน่คืออะไรเวลานั่นหมายความว่าอ้าวทุกคนต้องตายอยู่แล้วแล้วจะไปขวนขวายเอาอะไรก็แค่รอเวลาในการตุยคือเตรียมตัวรอมันซะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยถ้าบอกว่าจะแผ่นดินไหวจะน้ำท่วมจะมีอุทกภัยอัคคีภัยจะมีภูเขาไฟระเบิดอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่าทุกคนต้องเตรียมตัวเองเชื่อไว้ก็ได้แล้วเราก็เตรียมตัวเองซะต่อให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เตรียมตัวเองอยู่ดีสุดท้ายแล้วทุกคนต้องเตรียมตัวตายเสมอถ้าในวันนั้นเราแม้ไม่ได้เตรียมตัวเลยแต่ถ้าวาระแห่งวิบากกรรมของเรายังไม่ถึงเวลาในการตุย เราจะไม่มีวันตุยไม่มีทางวันนั้นคนที่อยู่ในตึก ตึกสตง คนที่อยู่ในตึกน่ะนั่นคือวาระของเขาที่เขาต้องตุย แล้วตึกถล่มลงมามันก็มีคนรอดชีวิตทั้งทั้งที่เขาควรแก่การตุยแต่ไม่ตุยแต่ที่เหลือที่ไม่เจอสุดท้ายเขาก็ต้องตุยเพราะอะไรนั่นคือวาระและโอกาสตามเหตุตามปัจจัย มีอยู่คนอีกมากมายที่อยู่ในตึกแล้ววิ่งออกมาทันแล้วตึกคลืนลงมาและเขาก็รอดตุยนั่นคือวาระของเขาที่เขาจะยังไม่ถึงเวลาของความตุยเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วจะเตือนอะไรกันมากมายแค่ไหนก็ตามคนจะเตรียมตัวหรือไม่เตรียมตัวก็ตามถ้าหากวันนี้เราตั้งอยู่บนความไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตเตรียมตัวทุกอย่างเห็นโทษเห็นภัยทุกอย่างว่าภัยพิบัติในธรรมชาติเกิดขึ้นได้เตรียมเก็บเงินเก็บทองเตรียมสะสมทรัพย์มีสติสัมปชัญญะฝึกฝนอบรมตัวเองในการรอคอยมันมันจะไหวตอนไหนมีใครรู้ไหมไม่รู้ภูเขาไฟระเบิดตอนไหนมีใครรู้ไหมไม่รู้แต่เราเตรียมสติของเราว่าถ้ามันเกิดเราจะวิ่งไปทางนี้เราจะมีสติในการวิ่งเราจะมีสติในการระมัดระวังอะไรก็แล้วแต่เราจะมีสติในการรับมือกับมันแต่เราจะไปนั่งไม่นั่งสนใจว่าการพยากรณ์นี้จะแม่นยำการพยากรณ์นี้เราต้องเตรียมตัว เราจะจิตตกสุดท้ายแล้วเมื่อเราจิตตก เราจะเตรียมตัวอะไรก็แล้วแต่เราจะเตรียมตัวด้วยความ พัดภาคอ่ะเขาเรียกว่านะเตรียมตัวด้วยความประมาทอ่ะจากตอนแรกเนี่ยดูเหมือนจะไม่ประมาทอ่าลุกลี้ลุกลนใช่ตอนแรกดูเหมือนไม่ประมาทนะแต่พอเวลาเขาบอกว่าเอ้ยฟังไว้จะได้ไม่ตั้งอยู่บนความประมาทแต่พอเวลาฟังเสร็จปุ๊บลุกลี้ลุกลนนั่นแหละประมาทเลยประมาทในการขวนขวายในการไปซื้อของมาเก็บตุนเอาไว้เพราะว่ากลัวจะลำบากลำบนกักกักเก็บตัวนั้นตัวนี้ไว้สุดท้ายไม่เกิดอะไรขึ้นของที่กักเก็บไว้เน่าเสียเสียเงินเสียทองไปไม่เกิดประโยชน์อะไรบางคนเก็บเงินเก็บทองขวนขวายในการเก็บทุกอย่างไม่เกิดเหตุเพศภัยอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายแทนที่จะได้มีชีวิตในความสุขในปัจจุบันกลับไม่มีความสุขในปัจจุบันเพราะมัวแต่ไปเก็บในสิ่งที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรสุดท้ายเกิดความกังวลกังวลในการใช้ชีวิตแต่เอาเถิดถึงที่สุดแล้วใครจะเชื่อก็ต้องปล่อยไปตามเหตุคนที่จะสอนจะพยากรณ์จะแนะนำอะไรก็ทำหน้าที่ของเขาไปส่วนในมุมของเราเรามีหน้าที่ในการบอกสัจจะความจริงให้คนรอคอยมีสติสัมปชัญญะในการรอคอยทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตอยู่แล้วพระเจ้าบอกว่าให้เธอทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทจะได้ไม่เป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังนั่นหมายความว่าเราต้องไม่ประมาททุกเรื่องไม่ใช่ต้องรอให้หมอดูร่างทรงพยากรณ์ก่อนเราถึงจะตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทในทุกขณะจิตในทุกปัจจุบันขณะในทุกเสี้ยววินาทีในทุกเวลาเพื่ออะไรเราจะได้ยอมรับกับทุกๆเรื่องได้ตามความเป็นจริงพร้อมกับสถานการณ์ในปัจจุบันและรวมทั้งเราจะได้มีความสุขพร้อมกับการมีสติสัมปชัญญะ
ลุกลี้ลุกลน
รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยนั่นแหละคือความสุขที่สุดคือการมีความสุขอยู่กับปัจจุบันแต่การพยากรณ์คือการกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดหรือไม่เกิดเราต้องอยู่กับปัจจุบันตอนนี้มันเกิดหรือยังยังใช้ชีวิตในปัจจุบันเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิดเรารอคอยเรารับรู้มันเรารับมือกับสถานการณ์นั้นได้ไม่ต้องไปกังวลเพราะอะไรเรามีสติกับปัจจุบันถ้ามันไหวตอนนี้วิ่งทันเพราะอะไรสติมันรู้อยู่แล้วไม่ต้องรู้ก็ได้ว่ามันจะเกิดตอนไหนเวลากี่โมงไม่จำเป็นต้องรู้เพราะอะไรเรามีสติตอนนี้ยังไงก็หนีตายทันเสมอถ้าเรายังไม่ตาย
อืม ใช่ อืม